สำบายดีพี่น้องเสียงรถแมคโครมาแล้วตัวนั้น
มาแล้วมันโค้งมาแล้ว
โคมาแล้ว
รถบัสก็ติดเด้
บ้านเกิดสี
นั่นนี่นี่ ขั้นขวาง เนี่ย มันหนักมันมีแต่ขั้นหนักๆ
<coughs> ดินบ่ทันได้แห้งเนาะ
เออดินมันเป็นดินทรายซ้ำแม่อ้าย
นั่นแหละ
มันเป็นดินทรายมันเลย
มันแห้งยากเลย
เอาดินดินบ่ได้เด้เป็นดินก็จมรถเนาะ
ดินทรายมันแห้งยาก ดินบ่ทันได้แห้งยังบ่ดิน
เออ เอาหัวตะเกียวเขาแล้วเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกเฒ่าแก่เพิ่น มีฮอดรถไถรถ <laughs> รถจกรถเกี่ยว <laughs> เพิ่นฟรีเพิ่นเอาอันนี้ไว้ให้เฮาแล้ว
ที่ว่าเว้าไว้เขามาเลยครับเพราะว่าจะยืนถัง
เพิ่นเตรียมไว้ให้เฮาแล้ว
แค่ อันยืนถังแจกก็มาเลย น้ำทางยาวังผมเลย ใส่ผิดว่า
รถบัสก็ติดแล้วพี่น้องอื้อคันขวาง นี่ งานกำลังกินข้าว เจ้าภาพเพิ่นก็ดีอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้แดดสุดยอดเลยนี่
แดดใหม่เด้ดิ
ไม่แล้ว
<laughs> ฮ้อนบักคัก บางหนึ่งหันว่าสิหนาวแดด ออกมาบัดนี้เอ้ย ใหม่เลยบัดนี้ แมคโครกำลังมาพี่น้อง ป๊าดแดด แดดพี่น้อง
เอาเอาเอาขึ้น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 แจ็ค
พ่อไก่ก็มาแล้ว
แจ็คขึ้นเอาให้กำลังใจนะครับเด้อเนาะครับเนาะรถติดลมก็ขอให้ขึ้นเด้อ
ขึ้นขึ้นคันรถแมคโครมาแล้วขึ้นจั่งใดก็ขึ้น
ไปยานาง
<laughs> อิหยังก็สู้แมคโครบ่ได้ดอก
แม่นเนาะ
<laughs> เสียงแมคโครมาแล้ว
สามปีมาไม่ได้มา
จ้ะ ถ้ามันดินมันก็เปียกอยู่เนาะพ่อเนาะ
มันคันคันตัวลงมาได้ก็มีความ
จ้ะ
ความจริงมันอยากให้
ว่ารถบัสคันนั้นก็ติดเดะนั่น จ้ะ มันดินนั่นเราเกี่ยวข้าวหัวแต่แล้ว นี่มันยังยังเปียกยังนี่อยู่ น้ำบกใหม่ใหม่ มาแล้วพี่น้อง เจ้านายใหญ่มาแล้วแมคโครมาแล้ว ยังพ่อไก่สิซื้อเลขติ
แปดหกห้า
<laughs>
แปดหกห้า
เอ
แปดหก้ห้านะ
ย พ่อไก่ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง
ไม่ติดหลายเที่ยวอยู่บ่
บ่ทันได้ติดเด้ปีนี้บ่ทันติด
ถ้าติดอยู่บ่
แม่
บอกได้เลย
<laughs>
ให้แล้ว พญานาคเพิ่นให้เราอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆเลย
ซื้อตัวพ่อไก่อะ
เออ มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เดี๋ยวปีหน้าก็ลงบ้านคอก
อืม บ้านคอก
ไหน บ้านน้องไผ่
จ้า พ่อคนบ้านนี้บ่
เจาะ ไหนล่ะ
พ่ออยู่บ้านนี้ติ
อันนี้ของผมเรียกเอามาหมอลำ
อ๋อ
ต้นโตเลย
จ้า
ผมแม่นชาวบ้านเอามา
อ๋อ ยายหยุด หยุด พี่แป๋วแป๋วโทรมา โทรศัพท์เจ้าพี่แป๋วโทรมา โทรศัพท์เจ้าแหม แดด <laughs> แดดออกวันนี้แดดคักแดดเนี่ย <laughs> แดดใหม่เลย
แดดนั่นจริงๆ ตื่นน้อยๆก็ฮ้อนดี
เฮ้ ย
ครึ้มเบิดมื้อเลยเมื่อวาน
เออ
จ้า
ย้านแต่ฝนเมื่อวานโอ้ว่า
มื้อเช้านี่ก็ครึ้มเด้มาแต่มาแดดนี่เนาะเอ้ย
เออ
คันได้แดดออกนี่ใหม่เลย
ตื่นน้อยๆก็ฮ้อนดี
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพอกันอีกแล้ว อี พี สองพี่น้องตอนนี้ได้รถแมคโครมาดึงแล้ว ที่ขึ้นบ่ขึ้นรุ่นกันพี่น้องครับตอนนี้ติดแล้วสองคัน
รุ่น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 พี่น้องคันแม่ครัวเอาบ่ขึ้นจักหยังล่ะสิเอาขึ้น
และ คู่ละ
<laughs> อันเทิงน้ำมันหัวตะบกเนาะ
อืมมันมองน้ำ
อ่ะ
น้ำแช่ตรงนี้
โซย่านถ้าโซนี่แหล้ว
อ้าว
คือนั่น
เอา
บ
โอ้ขึ้นนี่เลยโอ้แห้งจริง
่ แม่ครัวบ่เอาขึ้นจักหยังล่ะสิเอาขึ้น <laughs>
อ๋อ
เออ ขึ้นแล้วพี่น้อง
มันยัง
แม่ครัวแล่นแล่น
มันยังลงลองนั่นอยู่
โคแล่น โอ้ยมันยังสิจมอยู่เด้เนี่ย
เออเออ ให้พ้นตรงนี้เลยให้พ้นตรงนี้เลย
เออ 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 งานพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเฮาไปลุ้นรถบัสบัดนี้พี่น้อง รถบัสกะติด